สวัสดีครับ อยู่กับผม MR.CHAT. TV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft 1.8.9 นะครับ เพิ่มเติมก็คืออยู่กับมนุษย์อีกคนหนึ่งนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรครับ
เอา หมายถึงคุณชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรล่ะครับชื่อ channel ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เอาชื่อ channel หรือชื่ออะไรก็ได้ครับ สักอย่างนะครับ
ชื่อ KDM Gaming ครับ อยู่กับ Hunger Game นะครับ
ครับ แล้วบอกรายละเอียดต่อมาครับ
ไม่ต้องบอกแล้วครับ
Hunger Games
เล่นเลยไปครับ
<laughs> มาถึงก็เล่นเลย
ตึกชนะเลยครับ
ป่ะ ไหนแป่งเอาไหนครับ
ไปพี่
อันกลางตามสูตรนะครับ พี่เข้าอันขวาสุดอะ
ของผมก็มาแล้วพี่ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่นำเลยนะพี่
ได้ครับเดี๋ยวตามป่านะครับ
โอ้โหกล้อง
เราจะเพ่นหน้ากันนะ
เห็นกล่องนั้นไหม
ฮะ
เห็นกล่องนั้นไหมครับ
เห็นเห็นเห็น
กล่องไอ้นั่นนะ
เห็น
คือกล่องจะเยอะเลยนะ
เฮ้ย เริ่มมีโคสิวิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ถามว่าทำไมถึงผมเล่นตัวผู้หญิงนะครับ คือกูก็ไม่รู้เหมือนกัน กดล่างมั่ว เฮ้ยไม่มั่วเด็กคือตั้งใจ <laughs> กูเล่น <laughs> ตัวมันจิ้มมิมดูครับ ดูครับโหกระโดดย่อ เฮ้ยคนอาจจะน้อยเว้ยแป่ง เราจะมีศัตรูน้อย
ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ว่ามีศัตรูร้อยวิ่งไปตายเลยเหรอพี่ ไอทีมว่าทีม
ทีมใครทีมวะ
โอ้ไม่ นี่พี่ว่าข้างผมข้างผมพี่ ไอตัวเตะมา
มา
ทำยังไงพี่ชวนเข้าทีมแล้วค่ะ
ไม่เอา แต่หมายว่าฆ่าเราป่า
เอพี่นำนะพี่
ให้ผมนำโอ้โหจัดไปครับ
เป็นกล่องด้านนั้นเนี่ย
15 วิ
ด้านนั้นนะ
เดี๋ยวตามผมมาป่ะเอาง่ายหรือคุณนำก็ได้ครับ
อ่า โอเค อ่ะพี่นำเลย
เดี๋ยวไปตรงนู้นเลย ไปทางทิศเหนือครับ ประมาณ2 องศาครับ
ที่เหนือที่ใดวะ
ทิศเหนือ <laughs> ทิศเหนือยุทธไปป่าเอาเชี่ยกดดังเฉยเว้ยเลย
กล่องเป็นกล่องไหม
ก็เก็บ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 อ้าวโอ้ไป
ได้หมวกผมได้หมวก
ได้หมดปาตามผมมาตามผมมาเราต้องหนีก่อน
ไปพี่นำเย็บ
เฮ้ยด่านมันไม่กว้างว่ะ มันไม่ค่อยกว้าง
วันนั้นมีหีบพี่
ฮะ เอานำเลยครับ
พี่นำเลยครับ
แต่แป๊บนึงนะอ่ะเดี๋ยว
ไม่รู้จะไปไหนครับ
ขอใส่เกราะแป๊บนึง
เฮ้ย เฮ้ยพี่บนนี้บนนี้
เฮ้ยทำไม
โอ้โห คือกางเกง พี่อยากได้ชุด
คนไหนอะ
เฮ้ยพี่บนนี้บนนี้บนนี้
อ้าวพี่ผาย
พี่ดาบเพชร
ดาบเพชรโอ้ยเรามีโหคนมีอำนาจครับดาบเพชรมีดาบพี่ปะ
ไม่มีพี่เอาเบ็ดไปตีไหมพี่
โอ้ ทั้งตัวมีแต่เข็มทิศโอ้โห ได้ยินอะไรปะครับ
พี่เอาเบ็ดไปตี
เอาไปทำอะไรวะ เอาไปทำอะไรไม่ใช่แบกิวด้วย
เฮ้ยหีบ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 โอ้โห พี่มาเอาชุดเต็มดิ
เฮ้ยดู โอ้ยชุดเต็มขอหมวกขอหมวก
อ่ะพี่ไฟไฟไฟ
yeah
ไว้จุดไฟ
จัดไป โอ้โหคนตายอย่างกระสุนตาย เทพเจ้าตายฮะ เย้เค
ไปอีก 11 คนพี่พะ เปิดเลยไหมพี่
โอ้ยรอให้มันรอตายก่อนตอนนี้เหลือกันกี่คนนะ
ไปอีก11 คนครับ
โหรอให้เหลือน้อยกว่าไปหาของก่อน
เหลือ 10 คนแล้วเหลือ10 คนแล้วพี่
ฮะ
เหลือ10 คนแล้ว
อืม มาตามพี่มา
ไม่ต้อง ใครมานี่ตายแล้ววันนี้
พี่ เดี๋ยวพี่พาไปหาของครับโอ้
ไปไป ไป
เลือดลดพอ
เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
กับอุบัติเหตุฮะ
ไอพี่หีบหีบ ไหม ดูผิดหรือเปล่าวะ
โอ้ ใช่ใช่นี่พี่ก็เจอหีบเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ชุดเกราะ
โอ้โหพี่โอ้โหแอปเปิลทอง
กินไปเลย
เยี่ยม
ผมอาจจะเล่น VP เอ้ยเล่น Minecraft ไม่เป็นนะครับคือไม่ค่อยเคยได้เล่นเลย
ไอพี่ดาบดาบพี่ดาบเจอดาบแล้ว
ดับไหนครับ
ไหนอะ ที่ไหน
พี่อยู่ เนี่ยเจอละ
ผมเจอตั้งสองกล่อง
นี่น้องอันนี้ไปเอาไปกินเอาไปกิน
อะ
กินได้
พี่หลังตามมานี่ตามมานี่ผมเจอคน
เจอคนโหเจอคนไม่บวก
ใช่
จะเพิ่งบวก
ใช่ใช่
เฮ้ยระบบแบบเป็นทีม
เออนายรอรอป้าปะ
ไหนอยู่ไหนเฮ้ยตรงนี้เจอกล่องมันนึง
ไปเลยพี่ ใครเก่าใครเก่า
เจอธนูเว้ยเก็บไป แล้วก็เลือดฟื้นฟู
ไอ้น้ำยา เจอน้ำยาพี่ระวังโดนตุยนะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวดูให้ดูให้ นี่เป็นแบบซีเรียลมากพูดจริง
ไปปะ
เก็บยังครับไป
ไอพี่ได้ครบปะ
ฮะ
ทอง
ทองโหผมเทพไหมครับเขาเรียกว่าฟุก
ครับพี่
โอ้โห เต่าแตกที
อย่างฟ้า ไอยพี่หีบ มีคนโดแล้ว
เอ้ยมีอาหารปะ
ไอ้เหี้ยมีของ ไอพี่ล่างนี้ล่างนี้มี
นี่ไง
สองหีบเลยพี่
ครับ ไหน
อ้าวเรียบร้อยเหลือแต่เบ็ด
เอาหีบนี้เปิดได้เหรอหีบเปิดไม่ได้ป่ะ เฮ้ยแปลว่า
แปดคนแบบพี่
ฮะ
มวนไว้ครับถ้าเขามีธนูเราตายหานะ
อืม ใช่แล้วก็ปัดธนูเลยครับ <laughs> ถ้าปัดได้นะเกมนี้
อยากได้เกาะว่ะ
ไม่รู้ว่าต้องคาบของไงเกมนี้
ไอพี่ พี่ในนี้ในนี้ในนี้ โหมีหมวกด้วย ผมได้หมวกแล้ว
เฮ้ยมีไม้ปะเผื่อพี่คราฟเป็นพวกเกาะพุ่มเกาะเพชรได้ ไม่มีไม่เป็นไรครับ
อ๋อ ไปแล้วฮะเปิดเลยครับเปิดเลยครับไม่ต้องกลัว
เปิด มันอยู่
ไอหีบหีบหีบดารามีหีบ
แล้วแบ่งดูไงอะว่าดูคนอะ
โอ้โหพี่มีธนูหรือเปล่าพี่ครับ พี่ผมได้น้ำยาล่องหนมาพี่
ธนู ไม่มี
พี่ผมได้น้ำยาล่องหนมาพี่
เฮ้ยสมมติถ้าเหลือเราแค่สองคนเราก็ต้องฆ่ากันสินะ
เนียนนะพี่ ใช่
เผาต้นไม้ก่อน <laughs> อ้าว มันไม่เผาไอ้พี่วะ
เหลือสี่คนพี่เหลือสี่คน
นะ
เหลือสี่คนแล้วครับ
เหลือสี่คน โอ้โห
ไปมาด้านบนมาด้านบนพี่
ยังไม่ทันฆ่าใครเลยเหลือสี่คนโอ้ โคตรเหนือ เราจะฆ่าใครได้ป่ะครับเนี่ย
เอ๊ะ
คือพี่ก็เลยไม่เป็นด้วย
ให้คอยจะฆ่ากันก็ได้แน่ๆเลยเราเป็นพันธมิตรกันสองคนแล้ว หีบ
เฮ้ยน้องๆ
โอ้โหชุดทอง โอ้โหธนู enchant โอ้โหดีดี
โอ้โห น้ำแป้งถอดชุดน้ำแป้งถอดชุดก่อนก็ได้ถ้าไอเนี้ย
เดี๋ยวครับให้เจอคนก่อนพี่
เออ จะไป
ได้ทำเนียนไปตีครับไอพี่เขาทำเลยพี่
เฮ้ยเจอของวันนึง
มีหีบด้วยด้วย
โอ้ยดาบลูกมีนิ้วได้ธนู เก็บเลยแป้ง
อ่ะพี่มาแล้วพี่
อ้าว เฮ้ย
พี่มาแล้วพี่
มาเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะพี่ สองเวทหนึ่งอ่ะพี่
เออลุม
พี่
เออ จะไปได้มันนี่ไอ้เหี้ยระเบิ
พี่เบียร์พี่
ด โอ้ยกูแทบตายอ่ะ แปงช่วยพี่ด้วย
ผมตีพี่
เออลุมมันลุมมา โอ้โอ้แปงแปงตู้แปง
พี่
แป
ตายแล้วพี่โอ้
ง ไอ้เหี้ยตอมลุมหนึ่งแพ้
พี่
ไอ้เหี้ยแม่งตาย ประสบการณ์ยังน้อย